สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันกับ น้องสาวหลาช่อง สาวเทพารักษ์พารวยนะคะเนาะมื้อนี้ แอดพามาวัดค่ะ มาทำบุญแล้วก็ มาได้เลขขันน้ำมนต์เนาะค่ะเนาะเลขอันเอิ้นว่าเลของค์น้ำมนต์ค่ะ ทุกวันพระพระอาจารย์เพิ่นจะทำค่ะแล้วก็พี่เพิ่นบอกว่าพี่เพิ่น เคยมาเบิ่งประจำเนาะค่ะเพิ่นถูกนำถูกมาแล้ว4งวดค่ะเพิ่นถูกอยู่นี่มาแล้ว4งวดเพิ่นก็มาตามทุกวันพระค่ะ แอดก็บ่เคยพากันรู้ดอกค่ะบัดนี้บังเอิญได้มามื้อนี้ได้มาเห็นกับตาค่ะก็เป็นอิหยังที่น่าเหลือเชื่อแล้วก็ขนลุกค่ะแล้วก็ มันเป็นเลขที่เห็นชัด มากๆค่ะก็ แอดเอามาเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะเนาะ ท้ายนี้แอดก็ขอให้พี่น้องแฟนช่อง FC แฟนช่องของแอดทุกผู้ทุกคนโชคลาภหมานๆเฮงๆทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ
เอ้ยปู่พระเจ้าใหญ่เอ้ยซอยลูกซอยหลาน FC เด้อค่ะเด้อ
นี่เด้อค่ะ
ตัวใดสิออกก็ให้เพิ่นได้มีโชคมีลาภเนาะค่ะเนาะสิได้ไปเฮ็ดนำกันเนาะค่ะเนาะโอ่งน้ำมนต์
เลขขันน้ำมนต์เนาะค่ะ มื้อนี้วันพระองค์น้ำมนต์ใหญ่เลยมื้อนี้วันพระ
อืม
มื้อนี้วันพระพระอาจารย์เพิ่นเฮ็ด
ขันน้ำมนต์
น้ำมนต์จ้ะเลขออกชัดๆเลยค่ะไปเห็นเป็นตัวใดแน่ค่ะ
ดวงข่อยเนาะอั่นข่อยไหว้พระเนาะพากันมาเฮ็ดบุญเนาะนางเนาะ
พากันมาทำบุญค่ะไหว้พระ
เพิ่นเลยว่ามีโอ่งน้ำมนต์เด้ว่าซั่นโอ้ยก็เลยว่าขอถ่ายเด้อจ้าเออไปเลยไปเลยว่าซั่นเลยพามาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ก็เลยพามาเบิ่งค่ะ
เอ้กับน้องก็มานำกันคือเก่าเบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ
เบิ่งเอาเด้อค่ะโอ้หมุนแหมคือหมุน
อุ้ยหลาคือเรียนดีแท้
หมุนเองเลขหมุน
อุ้ย สาธุเด้อสาธุเด้
สาธุสาธ
อุ
ไปถ่ายขันน้ำมนต์อันใดก็บ่หมุนแบบนี้
มันใจสูงอีหลีตินาง
สาธุปู่ใหญ่ให้โชคเด้อพุ่นน่ะ3 6 3 9 6 6ก็แม่น6 9โอ้งวดนี้ 6 9 เบิ่งเอาเด้อค่ะ
เบิ่งเอาเด้อค่ะผู้ใดเห็นตัวใดเม้นใต้คลิปมานำแหน่เด้อ
ไปเห็นตัวใดอันนั้นเด้อค่ะมื้อนี้แอดพามาทำบุญเรามาเห็นองค์น้ำมนต์ใหญ่พุ่นน่ะ
แนวทางเด้อค่ะเด้อแนวทางเด้อ
บ่ธรรมดาเด้อค่ะเนี่ย
เลยกันเจ้ารวย
เป็นแนวทางค่ะ
ของดีของดี
เหรอ
เป็นแนวทางค่ะ
ไหน
ของดี
ตั้ง
มาดูช่วยหนูหน่อย
เป็นหน่วยแนวทางนะคะ
เนี่ยมาดู
ใครเห็นเป็นตัวอะไร
ของดีไหมล่ะ ตาแกบอกว่ามาดูเด้อทำเมื่อเช้านี่อ่ะ
สามเหมือนสามมันเหมือนมันมี3 3 9ตัวนี้ 39นี่อันนี้มันเป็นเหมือนเลข
อืม
หนึ่งก็ได้ไหมเลขหนึ่ง
1 เลข
งวด
ไทย
6
ที่แล้วผมมาถ่ายอยู่นะ
เลข1 หรือเลข6เลข
ได้ไหม
59
อะไร
อุ้ยได้เหรอ
เห็นไหมพี่เขาได้พี่เขาได้ด้วยเห็นไหม
งวดที่แล้วได้เหรอ อืม
แล้วก็สองงวดแล้วผมมาถ่ายได้ทั้งสองงวด
อ๋อ
เหรออุ้ยให้แม่นแท้เอาวันนี้ดูให้หน่อยสิว่าชอบตัวไหน
ให้แม่นพระปู่แกให้แม่น
เห็นตัวไหน
เห็นตัวไหนเนาะ
ตาดีอ่ะ
สงไอตัวเนี้ยสามสามเหมือน39
เก้า
9 กับ 6ตัวเดียวกันนะ
36 แต่ว่าตัวนั้นเหมือนเลข1 บอก
ไม่หกลงไปเก้า
เป็น 9เหรอคะ
เหรอ
พี่ก็เห็นเป็น9งวดที่แล้วก็ให้
งวดที่แล้ว
ก็แทงก็ต้อง
พี่เขาถูก59แต่ทำไมน้ำมนต์มันวิ่งอ่ะ
36 39
<laughs> ทำไมมันหมุนเนาะ
เป็นอย่างนี้แหละ
ขนลุก นางอีหล่า
มันไปถ่ายที่อื่นไม่เป็นอย่างนี้เด
เอี่ยขนลุก
อันนี้วิ่ง
เพิ่งเห็นวันนี้แหละที่หกเป็นยังไง
มันสวยเนาะ
เพราะดูน้ำมนต์มาไม่เคยมีหก เพิ่งจะมางวดนี้แหละมันต้องเป็นหก
อ๋อ
เออจริงๆเหรอ
แน่นอน
6 3 3 9 3 3 6นี่เหรอคะ
แต่งวดนี้ผมตีว่ามีห้าบนล่างเลยเพราะมันมีห้าสองตัว
เลขสวยเลขสวย คือน้ำมนต์หมุนให้ดูทุกมุมเลยค่ะ
มันก็มีทั้งบนทั้งล่าง
5 9 ไอ้ 95 กับ 15
น้ำมนต์หมุนให้ดูทุกมุมเลยค่ะ
เนี่ย36
พากันมาไหว้ปู่
งวดเนี้ย
36ใช่ไหม
เนี่ยเป็นหกเลย
แต่ว่า6
เล่นได้เลย
อ๋อค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าเขาจะเอาอันนี้ออกแล้วทำใหม่
ตรงไหนคะ
เนี่ยอันไหนเอาออกก็จะวางไว้บนนี้
อ๋อ
อันเก่าอ่ะ
อ๋ออันนี้ทำอันใหม่
แต่ถ้าออกตัวนี้เราเอาออกแล้วพระ
ทำแล้วเห
แต่พระ
ใหญ่
มือนเดิมก็แสดงว่าโอเค
อ๋อ
แต่พระอาจารย์เขาทำทุกวันพระใช่ไหมคะอ๋อ
เลขสวยมากไม่ต้องตียากเลยแต่พี่เขาตีให้ 3663เนาะ
เลขสวยเลขสวย แล้วทำไมลอตเตอรี่คือฝ่าไปกันล่ะ
มีนางเลขคืองามแต่
เลขสวยมาก
เลขวิ่งไม่หายนะเนี่ย
วิ่งอยู่นี่เลย
โอ้ทำไมเลขมันวิ่งอ่ะ
ขนลุกนี่พามาไหว้พระ
อืม
อยู่วัด
เป็นเหมือนนี้
ขอเถอะขอสักหน่อยสิหัวพอมีแรง
กินบ่
กินกับอันนี้แล้วอธิษฐานนะ
กินได้กินได้กินได้
กินกินเดี๋ยวหนูจะมากิน
อธิษฐานสักหน่อยก่อน
เนี่ยสองงวดมันเหมือนกันเลยอันนี้พระเล็ก เนี่ยพระเล็ก
อืมเนี่ยสวยเนาะเลขสวยเนี่ยเหมือนพี่ก็บอกว่า 9มันไม่มี
พระเล็ก เนี่ย ผมบอกเนี่ย5995
อ๋อได้
แล้ว
วันนี้พระใหญ่
เลย
พอมาพระใหญ่ก็เป็นงวดนี้ก็เหมือนเดิม
มาอีกงวดนึง อืมเดี๋ยววันที่28 เรามาอีกเด้อ
เดี๋ยว เดี๋ยวนะคะ มาอีกแล้วนี่ค่ะแอดพามาวัดนะคะพามา วัดอยู่ที่อำเภอพุทธไธสงนะคะเรามีเลขขันน้ำมนต์เลขขันน้ำมนต์พระอาจารย์จะทำทุกวันพระค่ะแล้วก็พี่เขาถูกมา4 งวดแล้วค่ะ พี่เขาถูกมา4 งวดแล้วนะคะพี่เขาถูกมา4 งวดแล้วค่ะตอนนี้แอดจะไปตักน้ำมนต์ ดื่มก่อนนะคะเพื่อให้เป็นสิริมงคลให้มีโชคมีลาภค่ะ ค่ะ ตอนนี้ สาวบ้านนาได้ดื่มน้ำมนต์แล้วค่ะ ดื่มน้ำมนต์แต่ว่าไปที่ไหนไม่เคยเจอน้ำมนต์หมุนเองแบบนี้ค่ะ โชคโชคหมานหมานลาบลาบทุกท่านค่ะ
เบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ รางวัลที่หนึ่งอยู่นี่ล่ะเบิ่งเอาเบิ่งเอาค่ะเดี๋ยววันพระใหญ่สิมาเบิ่งอีกจักเที่ยหนึ่งว่ามันสิคือกันบ่
ค่ะ พี่ก็ถูกมาแล้ว4 งวด
ที่งวดติดแต่เฉพาะขันน้ำมนต์เนาะค่ะเนาะ
4 งวดติดนะคะ